บรรยากาศก่อนเกมที่หลายคนคาดไว้เต็มไปด้วยความกดดันและคำสบประมาทจากสื่อต่างชาติ เมื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องบุกมาเยือนถิ่นของยะโฮดารุล ต๊ะซิมทีมแกร่งระดับโคตรแชมป์จากมาเลเซีย ที่ครองความยิ่งใหญ่ในประเทศมายาวนาน เกมนี้ถูกมองว่าเป็นงานยากของตัวแทนจากไทย และแทบไม่มีใครเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถสู้ได้อย่างสูสี โดยเฉพาะเมื่อชื่อชั้นประสบการณ์และขุมกำลังของยะโฮดูเหนือกว่าในทุกมิติ แต่เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มต้นการแข่งขัน ทุกความคิดเดิมๆกลับถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง ตั้งแต่นาทีแรกที่เกมเริ่มขึ้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงความกล้าและความมั่นใจเกินกว่าที่หลายฝ่ายประเมินไว้ พวกเขาไม่ถอยลงไปตั้งรับต่ำไม่เล่นด้วยความกลัวชื่อเสียงของเจ้าถิ่น แต่เลือกเปิดเกมสู้ตามแผนของตัวเอง การเคลื่อนที่ของนักเตะไทยดูเป็นระบบ มีวินัยและมีความเร็วสูงโดยเฉพาะแนวรุกที่มีศุภณัฏฐ์เหมือนตาเป็นหัวใจสำคัญเด็กหนุ่มวัยยังไม่มากคนนี้กลับเล่นด้วยความนิ่งและความดุดันราวกับนักเตะระดับทวีป ทุกครั้งที่บอลมาถึงเท้าของศุภณัฏฐ์เสียงฮือฮาในสนามเริ่มดังขึ้นเขาใช้ความเร็วและความคล่องตัวฉีกแนวรับยะโฮได้หลายครั้ง การเลี้ยงกินตัวแบบไม่เกรงกลัว การเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วและการตัดสินใจที่เฉียบขาดทำให้กองหลังเจ้าถิ่นต้องถอยและระวังตัวมากกว่าปกติ หลายจังหวะที่ศุภณัฏฐ์พาบอลขึ้นหน้าทำให้แฟนบอลมาเลเซียเริ่มเงียบลง เพราะไม่คิดว่าดาวรุ่งจากไทยจะสร้างปัญหาได้มากขนาดนี้ กลางครึ่งแรกเกมเริ่มเข้มข้นขึ้นยะโฮพยายามครองบอลและบุกกดดันอย่างหนัก แต่บุรีรัมย์ยังยืนเกมรับได้อย่างมีวินัย ทุกจังหวะสวนกลับของทีมเยือนกลับดูอันตรายยิ่งกว่า โดยเฉพาะจังหวะที่ศุภณัฏฐ์หลุดขึ้นทางริมเส้นหรือพาบอลตัดเข้าใน จนแนวรับเจ้าถิ่นต้องรุมสกัดหลายคน ภาพเหล่านี้เริ่มถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล พร้อมคำถามจากแฟนบอลต่างชาติว่า ดาวรุ่งคนนี้คือใครและทำไมถึงเล่นได้เกินอายุขนาดนี้ ช่วงหนึ่งของเกมเกิดจังหวะโต้กลับเร็วที่ทำให้ทั้งสนามแทบหยุดหายใจ บอลถูกจ่ายจากแดนกลางขึ้นมาถึงศุภณัฏฐ์เขาควบบอลหนีตัวประกบก่อนจะสร้างโอกาสยิงที่เฉียบคม แม้จะยังไม่เปลี่ยนเป็นประตูแต่จังหวะนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้แนวรับยะโฮเริ่มมีความลังเล และแฟนบอลเจ้าถิ่นเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันอย่างแท้จริง ครึ่งหลังขององค์การแข่งขันยะโฮพยายามเร่งเกมมากขึ้นหวังใช้พลังเชียร์ในบ้านกดดันบุรีรัมย์ให้พลาด แต่สิ่งที่เห็นกลับตรงกันข้ามนักเตะบุรีรัมย์เล่นด้วยความนิ่งและความมั่นใจ ศุภณัฏฐ์ไม่ได้มีบทบาทแค่เกมรุกเท่านั้น เขายังวิ่งไล่บอลลงมาช่วยเกมรับและสร้างความรำคาญให้กับคู่แข่งตลอดทั้งเกม ภาพของนักเตะไทยที่สู้ไม่ถอยทำให้แฟนบอลต่างชาติเริ่มเปลี่ยนมุมมองต่อฟุตบอลไทยอย่างชัดเจน เมื่อเกมดำเนินไปเรื่อยๆ ความตึงเครียดในสนามยิ่งเพิ่มขึ้น ยะโฮเริ่มเปิดพื้นที่มากขึ้นเพื่อหวังทำประตู ซึ่งนั้นยิ่งเปิดโอกาสให้บุรีรัมย์ใช้ความเร็วโจมตีกลับ ศุภณัฏฐ์ยังคงเป็นจุดศูนย์กลางของเกมรุก ทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกจับตามองจากกองหลังเจ้าถิ่นแบบชนิดไม่กล้าละสายตา หลังจบเกมไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาในรูปแบบใด สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้เป็นรองยะโฮอย่างที่หลายคนเคยคิด และศุภณัฏฐ์คือหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในสนาม คอมเมนต์จากแฟนบอลต่างชาติเริ่มหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว มีทั้งความตกใจความชื่นชมและการยอมรับหลายคนจากมาเลเซียยอมรับตรงไปตรงมาว่า พวกเขาไม่คิดว่าทีมจากไทยจะเล่นได้แข็งแกร่งและกล้าขนาดนี้ แฟนบอลอินโดนีเซียและเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าฟุตบอลไทยพัฒนาไปไกลลกว่าที่คิด โดยเฉพาะดาวรุ่งอย่างศุภณัฏฐ์ที่เล่นได้เหมือนนักเตะระดับเอเชียชั้นนำ บางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่าหากเด็กคนนี้ได้โอกาสไปเล่นในลีกที่แข็งแกร่งกว่านี้ เขาจะเติบโตเป็นนักเตะระดับทวีปได้ไม่ยาก ในขณะเดียวกันแฟนบอลไทยต่างแสดงความภาคภูมิใจอย่างล้นหลาม หลายคนมองว่าเกมนี้คือบทพิสูจน์ว่า สโมสรไทยสามารถยืนหยัดและสู้กับทีมระดับแถวหน้าของอาเซียนได้อย่างไม่เป็นรองอีกต่อไป ศุภณัฏฐ์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ เป็นภาพแทนของคนรุ่นใหม่ที่ไม่กลัวความท้าทาย และกล้าแสดงศักยภาพบนเวทีใหญ่ สื่อกีฬาหลายสำนักเริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของศุภณัฏฐ์ว่าเขาพร้อมหรือยังสำหรับก้าวต่อไปในเส้นทางอาชีพ บางคนมองว่าเขามีคุณสมบัติครบทั้งความเร็ว เทคนิคและทัศนคติที่ดีซึ่งหาได้ยากในนักเตะอายุน้อยเกมนี้จึงไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่เป็นเวทีที่ทำให้ชื่อของเขาถูกพูดถึงไปทั่วเอเชีย สิ่งที่น่าสนใจคือ เกมนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลอาเซียน ช่องว่างระหว่างทีมยักษ์ใหญ่กับทีมจากประเทศเพื่อนบ้านเริ่มแคบลง การเตรียมทีมที่ดีระบบการเล่นที่ชัดเจนและการพัฒนานักเตะเยาวชนอย่างต่อเนื่อง คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้บุรีรัมย์สามารถมาเล่นในถิ่นของโคตรแชมป์มาเลเซียได้อย่างไม่เป็นรอง สำหรับแฟนบอลทั่วไปเกมนี้อาจถูกจดจำในฐานะหนึ่งในเกมที่สร้างความประทับใจและความตื่นเต้น แต่สำหรับวงการฟุตบอลไทยมันคือสัญญาณของอนาคตที่สดใสศุภณัฏฐ์ไม่ได้เป็นแค่ดาวรุ่งที่เก่งเฉพาะตัว แต่เขาคือภาพสะท้อนของระบบและแนวคิดใหม่ที่กำลังเติบโต เมื่อมองย้อนกลับไปเกมดวลยะโฮครั้งนี้อาจกลายเป็นหมุดหมายสำคัญ ที่ทำให้โลกฟุตบอลเริ่มหันมามองไทยด้วยสายตาที่ต่างออกไป จากทีมที่เคยถูกมองว่าเป็นรองกลายเป็นทีมที่พร้อมท้าชนกับใครก็ได้ในอาเซียน และจากดาวรุ่งที่หลายคนยังไม่รู้จัก กลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงในคอมเมนต์ต่างชาติอย่างกว้างขวาง ท้ายที่สุดไม่ว่าผลลัพธ์ในสนามจะจบลงเช่นไร สิ่งที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและศุภณัฏฐ์ได้รับคือความเคารพ การยอมรับและความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นเกมนี้จึงไม่ใช่แค่การแข่งขันฟุตบอลหนึ่งนัด แต่คือเรื่องราวของความกล้าความมุ่งมั่นและศักยภาพของฟุตบอลไทยที่กำลังเดินหน้าไปสู่ระดับที่สูงขึ้น และอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหม่ในเวทีเอเชียอย่างแท้